วันนี้ผมจะมาแนะนำว่าทำไมคุณถึงควรปั้น Tingyun นะครับ เหตุผลง่ายๆหลักๆเนี่ยจะมีหัวข้อตามที่คุณเห็นดังนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะบอกเรื่องที่จะแนะนำเป็นข้อควรระวังพิเศษเพิ่มเติมให้กันแล้วกันนะครับเผื่อเวลาที่คุณนำไปเล่นหรือนำไปจัดทีมเนี่ยจะได้คอยระมัดระวังเรื่องพวกนี้ไปด้วยนะครับ disclaimer ก่อนนะครับ Guide นี้จัดทำตอนที่อยู่ในช่วงระดับเลเวลบุกเบิกประมาณ ห้าสิบ แต่แต่ผมจะ หกสิบ แล้วนะผม ห้าสิบเก้า แล้ว ฉะนั้นมันเป็น Guide สำหรับช่วง mid game พอถึงเวลาคุณเข้า end game เนี่ยมีการสลับสับเปลี่ยนในเรื่องบางเรื่องแน่ๆครับ ฉะนั้นอนาคตตัวใหม่เข้าบ้าง คุณเริ่มเข้า end game บ้าง อะไรต่างๆนานาข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าผมมีอะไรอัปเดต ลิงก์จะอยู่ที่ description แล้วก็จะมีการปักหมุดคอมเมนต์ไว้นะครับ หรือถ้าคลิปนี้มันอัปเดตมากจริง ๆ แล้วเนี่ย คลิปจะถูกซ่อนจากช่อง ฉะนั้นไม่ต้องตกใจถ้าหาคลิปไม่เจอแสดงว่ามีอันใหม่ที่ดีกว่าแล้วนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเพื่อไม่เสียเวลาก็ไปลุยสำหรับเรื่องแรกก็คือน้องสามารถแจก เอ ที เค ได้ครับ แต่ว่าการแจก เอ ที เค ของน้องเนี่ยอาจจะทำให้คุณงงงวยเล็กน้อย ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ เงื่อนไขคือคุณจำเป็นที่จะต้องจ่าย skill ให้กับเพื่อนคนนั้นๆครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการ buff เอ ที เค โดย เอ ที เค เราจะ buff ให้กับเพื่อน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเพื่อน โดยไม่เกิน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเราที่เลเวลห้าเอางงนี่งง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ การแจกให้กับเพื่อนนั้นเราจะดูที่ตัวเลขสีขาวตรง เอ ที เค นะครับ ก็คือเราเรียกตรงนี้ว่า base เอ ที เค ครับ ที่มาของ base เอ ที เค ก็คือมาจากเลเวลของตัวละครของคุณบวกกับ Light Cone ของตัวละครของคุณนะครับ ส่วนเหตุผลที่ทำไมตัว Tingyun เองเนี่ยถึงมีการคิด เอ ที เค ของตัวเองที่น้อยกว่า ก็เพราะว่าของน้องเองจะบวกจาก เอ ที เค รวมนั่นเองครับ ก็คือ base เอ ที เค ของเราที่มาจากเลเวลตัวละครบวกกับ Light Clone หลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูว่าเรามี Attack เท่าไหร่ครับ โดยการบวกก็จะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ไปคูณกับ Base เอ ที เค แล้วก็มาบวก Attack ที่เป็นตัวเลขอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นก็หมายความว่าการที่เราจะแจกเพื่อนเนี่ยจะมี limit อยู่ที่ Attack รวมของตัว Tingyun เองด้วยนะครับ แต่ตรงนี้จะบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ เดี๋ยวจะไปบอกตรงหัวข้อเรียนอีกทีหนึ่งว่าให้ใส่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องของการ buff Attack นะครับจะอยู่แค่สาม turn และ buff ได้แค่คนคนนั้นคนเดียวเท่านั้นครับ ถ้าคุณกดใช้ที่คนอื่นปุ๊บจะรีเป็นสามใหม่ และก็ buff หายไปเลยสำหรับคนที่มี buff คนเก่า ส่วนเหลืออีกกี่ครั้งเนี่ยดูที่จุดจุดจุดด้านล่างในคลิปเลยครับคุณจะเห็นว่ามันมีจุดจุดจุดอยู่ โดยมันจะลดไปเมื่อคนที่ได้รับ buff ทำการโจมตีแล้วจบ turn นั่นเองครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณนำไป buff ให้กับน้องเซเล่เนี่ยต่อให้คุณทำการฆ่าศัตรูตายแล้วก็ได้ action ต่อเนื่อง มันจะไม่นับว่าคุณเสียไปหนึ่ง turn นะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วง action ต่อเนื่องอยู่ฉะนั้นคุณก็จะยังไม่เสีย turn ในการ buff นั่นเองครับพูดง่ายๆคือขาดตัวหนึ่งตายไปซ้ำอีกตัวหนึ่งได้สองตัวเนี้ยถึงจะนับคุณหนึ่ง turn ครับและเรื่องต่อไปก็คือน้องเติมพลังงานให้กับเพื่อนได้ครับโดยการเติมพลังงานตรงนี้จะมาจากการจ่าย ulti ครับแล้วก็จะมีการ buff โบนัสความเสียหายให้กับเพื่อนด้วยครับโดยตรงนี้จะให้เป็นพลังงานที่เรียกว่า flat หรือไม่สามารถคูณกับอัตรารีพลังงานของตัวละครของคุณได้ครับฉะนั้นหมายความว่าคุณจะใส่หรือเพื่อนคุณจะใส่สร้อยบวกพลังงาน มันก็ไม่ได้ทำให้ได้พลังงานตรงนี้มากขึ้นเพราะ recheck เรียบร้อย โดยตรงนี้คุณจะอัพกี่เลเวลมันก็ให้เท่าเดิมนะครับแต่ว่าการที่จะให้โบนัสความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับผลจะคงอยู่สอง turn นะครับสำหรับเรื่องนี้ โดยคุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าคุณจะใช้ตัว ulti ยากเพราะว่าก่อนที่คุณจะเริ่มทำการต่อสู้เนี่ยการใช้เทคนิคของคุณหนึ่งครั้งจะให้ ulti ของคุณ ห้าสิบ หน่วยครับโดยที่น้องจะมีพลังงานสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสามสิบ ครับ ถ้าเกิดว่า condition ที่คุณนำไปเล่นใน Forgotten Hall เนี่ยมาถึงคุณกด skill สองครั้งคือเต็มเลยทันทีแน่ๆครับหรือจะกดแค่ครั้งเดียวแล้วก็ค่อยกด skill ของน้องเพื่อ buff เพื่อนแล้วค่อยกด ulti ก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วชั้นหลังๆของ Forgotten Hall เนี่ยมันจะมีมอนมารวมกันเป็นกองเดียวเลยครับหมายความว่าคุณไม่ได้มีหลายตัวอยู่แล้วคุณก็กดสองทีไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณกดสองทีคุณมีพลังงานเต็มใช่ไหมครับคุณกด ulti ของคุณเติมพลังงานให้อย่างในกรณีที่คุณเห็นจะเป็นกรณีที่ผมใช้คู่กับตัว Jing Yuan ที่ทำการอัพ trace ที่ทำให้เราได้พลังงานเพิ่มเอาเป็นว่ามันเป็น trace อันหนึ่งของตัว Jing Yuan แล้วกันครับมันจะสะดวกสบายมากๆกับการที่คุณไปเจอศัตรูที่มีค่า speed สูงๆครับเพราะว่าตอนคุณกด ulti มันแทรก turn ขึ้นมาได้เลยไปถึงเข้าไปก็รีบกดแค่นั้นเองครับนอกจากนี้คือมันยังรีบดึง action ของตัว Lightning Lord ของคุณขึ้นมาได้เร็วขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นตอน set up รอบแรกสุดเนี่ยสะดวกมากๆกับการกด skill สองครั้งของน้อง Tingyun เองนะครับและต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าใครได้รับ buff ของน้องเนี่ยจะมี damage พิเศษด้วยครับซึ่งตรงนี้น้องเองก็มีเช่นเดียวกันครับงงงงการทำงานของมันก็คือคนที่ได้รับ buff ไปเวลาทำการโจมตีเนี่ยจะมีการสร้าง damage ไฟฟ้าเพิ่มเติม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ตัวเองครับแล้วเวลาที่ตัวน้องไปทำการโจมตีปกติเองเนี่ยตัวน้องเองก็จะสามารถมี damage เพิ่มได้โดย damage ตรงนี้จะเป็น damage ของเพื่อนที่ได้รับ buff เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับหมายความว่าทั้งคุณและเพื่อนคุณจะมี damage พิเศษทั้งคู่เลยนะครับเพียงแค่มีการ buff ใครคนใดคนหนึ่งไว้นะจริงๆตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้นำไปเล่นกับทีมไฟฟ้าไม่ต้องไปซีเรียสมันมากก็ได้นะครับมันดีแหละครับเพราะว่าไอ้ตรง damage พิเศษตรงนี้มันสามารถติด critical ได้ด้วยนะครับแต่ว่าลำพังเราทำแค่ speed กับ attack เราก็เหนื่อยแล้วในช่วงต้นเกมยังไม่ต้องไปซีเรียส damage ตรงนี้เพราะว่ามันทำให้ติด cri ยากครับเล่นๆไปก่อนท้ายเกมค่อยว่ากันนะครับต่อไปคือน้องเป็นตัวละครที่ไม่เปลือง skill point เลยครับเหตุผลก็เพราะว่าคุณจ่าย skill เพียงแค่หนึ่งครั้งหลังจากนั้นเนี่ยคุณทำการโจมตีปกติคุณก็จะสามารถให้ skill point กับทีมของคุณได้ครับโดยมันจะกลายเป็นว่าเรากดใช้ skill หนึ่งครั้งแล้วเราก็สามารถตีปกติได้สามครั้งอันนั้นคือกรณีที่ perfect ที่สุดครับแต่ในความเป็นจริงมันมีความวิบัติอยู่บ้างเล็กน้อยก็คือแบบนี้นะเวลาน้องทำการจ่าย skill ให้กับเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนคนนั้นๆเนี่ยใช้ turn ได้มากกว่าน้องเราจำเป็นที่จะต้องเช็คเรื่องของลำดับ turn ให้ดีเหมือนในคลิปที่คุณเห็นตอนนี้เลยนะครับโดยวิธีการง่ายๆก็คือก่อนที่คุณจะทำการโจมตีหรือใช้ skill นะครับจะมีหน้าของน้องกระพริบอยู่อันนั้นเป็นการบ่งบอกว่าเมื่อไหร่จะถึง turn ของน้องอีกครับความอันตรายก็คือถ้าเกิดว่าคุณเหลือระยะเวลา buff เพียงแค่หนึ่ง turn ถ้าเพื่อนของคุณอยู่ลำดับก่อนน้องพอเพื่อนคุณใช้การโจมตีปกติหรือใช้ skill ไปแล้วเนี่ย buff ก็จะหมดลงทันทีทำให้เพื่อนของคุณก็จะไม่ได้ buff นั่นเองครับฉะนั้นบางกรณีคุณจะใช้จนหมดเกลี้ยงไม่ได้ครับคุณจะต้องใช้จนมันเหลือสักหนึ่งหรือสองในกรณีที่เพื่อนคุณได้ action ก่อนคุณนั่นเองฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีครับว่าตอนที่กระพริบที่หน้าน้องเนี่ยน้องอยู่ตรงไหนก่อนหรือหลังเพื่อนที่ buff ครับระวังนะเพราะว่ายกตัวอย่างง่ายๆก็จะเป็นตัว Jing Yuan ที่เวลาผมนำไปเล่นด้วยกันนะครับบางครั้งเนี่ยด้วยความที่ตัว Jing Yuan ผมเองทำการกด ulti แล้วก็ได้ buff จากอีโดลอนหนึ่งของตัวน้อง Tingyun เองเนี่ยมันเลยทำให้ผมเองก็มีปัญหาเหมือนกันครับเพราะว่าบางครั้งมันมีการเร่ง speed ขึ้นมาจากการที่ได้รับ buff แล้วกดท่าไม้ตายและบวก speed ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ในบางกรณีเนี่ยถึงแม้ว่า buff จะคงเหลืออยู่หนึ่ง turn ผมจำเป็นที่จะต้องร่าย buff ใหม่ครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถึงเวลา turn ไปอยู่หลังคราวนี้แหละ Lightning Lord จะไม่ได้รับ เอ ที เค อันนี้ซึมเป็นส้วมเลยผมบอกก่อนนะข้อที่ห้าจะถือเป็นคำเตือนก็ได้นะครับน้องเป็นตัวละครที่บางที่สุดในเกมใช่คุณได้ยินไม่ผิดครับน้องบางเชียบโคตรบางน้องแลกความบางมากับ speed ที่หนึ่งร้อยสิบสองที่เป็น base ครับ base speed สำคัญนะครับเวลาคุณได้รับอะไรต่างๆที่มันเป็นการบวก speed เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะคิดจาก base ครับฉะนั้น base น้องอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองก็เลยทำให้น้องสามารถทำ speed ได้ดีนั่นเองครับแต่ความน่ากลัวก็คือน้องมีค่าทอนที่หนึ่งร้อยหมายถึงค่าดูดตีนนะครับมากกว่าพี่ Jing Yuan อีกนะครับเพราะว่าพี่แกมีค่าดูดตีนแค่เจ็ดสิบห้าฉะนั้นเชื่อผมน้องเสี่ยงตีนมากและน้องตายง่ายมากถ้า attack ที่คุณ buff มันถึงแล้วอะไปทำเลือดเถอะผมกลัวตายและ def ก็ไม่ได้เยอะเลยนะยังไม่ถึงสี่ร้อยเลยซึ่งจริงๆพวกนี้มันเป็น base ของตัวเองนะครับจริงๆแล้วมันสามารถหาเพิ่มเติมได้จากตัว light cone อีกนะแต่ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกครับเอาเป็นว่าน้องบางก็ระมัดระวังน้องคอยๆเฝ้าน้องไว้หน่อยแล้วกันครับทีนี้แล้วตัว relic เราควรจะใส่เซตอะไรเบื้องต้นผมแนะนำว่าไม่ต้องสนใจเซตครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราควรจะทำแค่ stat หลักให้มันใช้งานได้ก่อนแล้วค่อยไปสนใจเรื่อง stat รองครับตอนนี้มันอยู่ในช่วงต้นถึง mid game เชื่อผมมันภาระมากๆครับระวังเดี๋ยวคุณจะไปสิ้นเปลืองทรัพยากรมากจนเกินเหตุครับมันมีอะไรก็หาหาใส่ใส่ไปก่อนครับโดยพยายามเลือก op หลักให้ตรงก็จะแนะนำแบบนี้นะครับรองเท้าเนี่ยควรใส่ speed ครับผมเสื้อควรใส่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ถุงมือถ้าเลือกได้อยากให้เป็นสีทองนะครับในช่วงกลางเกมเนี่ยเพราะว่าตัว Attack ที่เป็นตัวเลขเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากๆในช่วงต้นเกมครับแต่ท้ายเกมเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะกว่าแล้วนะแล้วก็หมวกอย่าลืมอัพให้จัดหนักจัดเต็มด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นน้องจะตายเอาโปรดระวังลูกแก้วก็จะใส่เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์และสร้อยแนะนำว่าควรใส่เป็นพลังงานครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีงบประมาณเนี่ยส่วนตัวผมจะแนะนำให้ใส่เป็นเซต Musketeer ไปเลยเซตนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มความเร็วให้คุณ หกเปอร์เซ็นต์และ damage จากการโจมตีปกติของคุณจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็มีการบวก attack คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยรวมๆแล้วคือ damage ก็มีช่วยแต่ที่ peak ที่สุดคือได้ speed หกเปอร์เซ็นต์ครับส่วนเรื่องลูกแก้วจริงๆผมไม่ซีเรียสนะถ้าเกิดว่าคุณได้อะไรก็ใช้ไปก่อนครับมันหาใช้ยากจริงๆแต่ถ้าจะเลือกเซตแนะนำเนี่ยจริงๆผมเชียร์อยู่สองเซตครับเซตที่หนึ่งก็คือเซต เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับที่ speed คุณมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบจะทำให้เพื่อนทั้งหมดในทีมของคุณได้ attack มากขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้มันช่วยให้คุณมีเลือดมีการใช้ชีวิตได้สะดวกสบายขึ้นบ้างครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่ของ Attack เต็มๆเนี่ยจริงๆส่วนมากแล้วถ้าบวกกันเต็มๆแล้วมันพอจะเลือกแค่เซตเป็น เอช พี โดยที่ไม่มีปัญหาว่า buff จะไม่เต็มได้นะครับหรือคุณจะใส่เป็นเซต เอ ที เค ก็ได้ครับผมเพราะว่าถ้า speed คุณมากขึ้นอีกคุณก็จะสามารถได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นรวมแล้วเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงถ้า speed คุณถึง หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหรือว่าจะใส่เป็นตัวเซตพลังงาน ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าความเร็วคุณ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เวลาคุณเข้าการต่อสู้มาเนี่ย action จะเร่งทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันได้แค่ตอนคุณเข้าการต่อสู้ครั้งแรกเท่านั้นนะครับแต่เรื่องพลังงานก็คือได้ไปเลยนะถามว่ามันได้ใช้ไหมในบางกรณีคุณอาจจะทำ speed ตามตัวหลักคุณไม่ทันแล้วคุณอยากจะจ่าย ulti ตัวหลักโดยที่มี buff skill ของน้องเนี่ยก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีครับแต่ถามว่ามันซีเรียสไหมตอนนี้เชื่อผมไม่ต้องไปซีเรียสนะผมยังใส่เป็นเซตคิอยู่เลยครับเพราะว่าผมก็หาของไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมโยก speed ไปให้พี่ Jing Yuan หมดแล้วครับสำหรับ light cone ของน้องนะครับผมจะพูดแค่ว่าอันไหนผมแนะนำแล้วมันดียังไงแต่ผมจะไม่บอกว่าอันไหนดีที่สุดมันขึ้นอยู่กับทีมของคุณนะอันแรกผมจะแนะนำเป็นตัวหน้าน้องแอสตราอันนี้ครับอยู่ในตู้กาชานะปัจจุบันมันทำให้เราสามารถ buff โบนัสความเสียหายกับเพื่อนที่เป็น damage ธาตุเดียวกันกับเราได้ถ้าคุณเล่นกับตัวที่คุณนำไป buff แล้วเป็นธาตุไฟฟ้าอันนี้ดีมากครับโดยมัน buff ได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะต่อไปจะเป็นอันที่ Universal เหมือนกันครับก็คือตัวแดนแดนแดนนะครับหลายคนเขาจะเรียกว่า ดี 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 ตรงนี้จะทำให้เวลาคุณทำการใช้ ultimate ของคุณจะเร่ง action ของเพื่อนคุณ สิบหกเปอร์เซ็นต์เร่ง action เกมนี้ก็คือตรงลำดับทางซ้ายมือจอของคุณนั่นแหละครับมันจะปื๊ดขึ้นมาเลยเวลาคุณกด ulti ครับโดยเร่งได้สูงสุดของขัดห้าก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะหรือคุณจะไปใช้เป็นของประจำตัวก็ได้ครับอันนี้จะอยู่ที่ บี พี แต่ว่ากว่าจะครบเหนื่อยโคตรๆผมบอกเลยเพราะว่า patch หนึ่งมันมาให้คุณได้หนึ่งเล่มครับและมันก็มีอันอื่นที่น่าใช้มากมายเช่นปัญญาเป็นต้นโดย buff อันนี้มันจะ random ให้คุณสามอย่างครับอยู่ที่ว่าคุณจะได้อันไหนก็คือ Attack หรือว่า Critical Damage หรือว่ารีพลังงานครับโดยสูงสุดเนี่ยจะได้ Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ Crit Damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หรือค่ารีพลังงาน สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ไม่รู้จะเป็นอันไหนครับพอมันเปลี่ยน turn buff มันก็จะเปลี่ยนโดยที่จะไม่เป็น buff อันเดิมนะส่วนกรณีของโบรเนียเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยเชียร์นะครับสิ่งที่เราได้หลักๆก็คือเราจะได้ค่ารีพลังงานมา สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะมีการให้ skill point คืนหนึ่งหน่วยเมื่อคุณทำการจ่าย ulti ใส่เพื่อนซึ่งเราจ่ายใส่เพื่อนอยู่แล้วครับโดยเอฟเฟกตรงนี้มันติดได้หนึ่งครั้งเว้นหนึ่งครั้งนะครับมันเขียนเป็น two use เนาะฉะนั้นคือหนึ่งครั้งเว้นหนึ่งครั้งแล้วก็เวลาที่น้องทำการจ่าย skill นะครับตัวละครที่เป็นตัวละคร action ตัวต่อไปตัวเองไม่เกี่ยวนะครับคือถ้าตัวเองเบิ้ล turn ไม่ได้เขาคงเขียนไว้กันเหนียวนะครับจะทำ damage ได้มากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ประเด็นก็คือเรา control ให้ตัวต่อไปเป็นตัวที่เรา buff ไม่ได้ครับตัวของโบรเนียเองก็เลยเหมาะกับโบรเนียเองแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับผมถ้าไม่มีโบรเนียเนี่ยการใช้อันนี้ก็ดีครับเหตุผลหลักๆเพราะว่ามันให้เลือดเยอะครับผมแล้วก็ให้ defense เยอะคุณได้เลือดเพิ่มร้อยกว่ากับ defense อีกร้อยกว่าครับคือถ้าคุณประสบปัญหาการตายบ่อยๆอันนี้มันก็ตอบโจทย์ครับหรือว่าก็ไปใช้สี่ดาวตามที่แนะนำไปก็ได้ครับไม่ได้บอกว่าไหนดีที่สุดขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปใช้ยังไงนะครับต่อไปคืออันที่ไม่แนะนำก็คือ Past and Future อันเนี้ยคนที่ action คนต่อไปหลังจากที่เราใช้ skill เหมือนโบเนียเมื่อกี้เลยครับจะทำ damage ได้แรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่เรา control ไม่ได้ไงเข้าใจใช่ไหมอืมนั่นแหละมันเศร้าฉะนั้นอันนี้ก็เลยไม่ work ครับถึงแม้ว่าจะหาแลกได้ง่ายจาก Forgotten Hall ก็ตามส่วนอันนี้ก็คือตัว Memory of the Past ครับอันนี้เวลาคุณใส่คุณจะเบรกได้แรงขึ้น ยี่สิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณเบรกไม่ได้เลย เพราะว่าคุณมีแค่ตีธรรมดาอย่างเดียวที่สามารถเบรกได้แล้วก็เบรกแค่สล็อตเดียวนะครับสล็อตเล็กๆฉะนั้นอันนี้ก็เลยไม่ work ครับโอกาสที่คุณจะเป็นคนปิดกรอบโคตรยากเลยนอกจากนี้คือเวลาคุณทำการโจมตีเนี่ยเราจะมีการ gen พลังงานขึ้นมาสี่ครับโดยนี้เบิ้ลไปก็ได้แค่สี่นะครับคือเผื่อตัวเบิ้ลได้นะถามว่ามันดีไหมผมบอกแบบนี้ก่อนตัวน้องเองอะครับเวลาเริ่ม turn จะมีการฟื้นพลังงานให้ตัวเองห้าหน่วยเมื่อคุณปลดล็อกเลเวลแปดสิบนะครับฉะนั้นมันก็มีอันนี้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มพลังงานมากมายขนาดนั้นแล้วก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมได้มาถึง อาร์ ห้า และผมไปทำการลองใช้งานดูในอนาคตนะครับแล้วมันค่อนข้าง smooth กด ulti ได้แทบจะการันตีเต็มหรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่ในเบื้องต้นอันนี้ยังไม่น่าใช้งานนะแต่ผมเคยเอาไปลองใช้มาแล้วนะครับไอ้ตรงพลังงานสี่หน่วยเนี่ยมันนับค่ารีพลังงานได้นะครับทีนี้ต่อไปคือพวกแก๊งสามดาวอันนี้ผมไม่เชียร์เลยเพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าน้องบางมากถ้าคุณจะใช้คุณจะตายเอานะครับก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นตัว Matching Clock มันทำให้คุณได้พลังงานเวลาคุณตีโดยจะได้ที่แปดครับจริงๆมันก็เท่ากับไอตัว Memory of the Past ที่เป็นหน้าโบเนียนั่นแหละมันได้แปดเท่ากันหรือจะใส่เป็นคอรัสก็ได้ครับตัวคอรัสเนี่ยจะให้ Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้มันไม่สามารถใส่หลายคนเพื่อช่วยกัน buff หลายๆอันได้นะและย้ำคำเดิมของสามดาวระวังแตกสุดท้ายก็อยากจะบอกทุกคนว่าน้องใช้งานดีจริงๆผมใช้น้องไต่มาตั้งแต่ Forgotten Hall ประมาณชั้นสี่มั้งครับอ่าประมาณชั้นสี่แล้วผมก็ไต่ยาวมาปัจจุบันถึงชั้นเก้าแล้วแต่ว่ายังไม่ลงต่อนะครับขี้เกียจ reset อยู่ ผมก็จะเอาน้องไปเล่นกับพี่ Jing Yuan เป็นหลักเลยเพราะว่าเอาไปทั้งเติมพลังงานแล้วก็ buff เอ ที เค ให้ครับแล้วก็น้องแตกบ่อยมากครับเพราะว่าตี้อีกตี้หนึ่งของผมมันใช้มีนาเป็นคนโล่ไงครับมันไม่มีฮิวผมมีฮิวแค่ตัวเดียวนะครับลากสังขารมาถึงชั้นเก้าผมก็น้ำตาจะไหลแล้วซึ่งสิ่งที่อยากจะเตือนเวลาคุณจะนำน้องไปเล่นเนี่ยคือด้วยความที่น้องมีโอกาสโดนโจมตีเยอะควรจัดน้องไว้ริมๆนะครับไม่งั้นเวลาศัตรูที่ตีข้างๆได้ด้วยเนี่ยมันจะลากให้เพื่อนเจ็บตัวไปด้วยยกเว้นเพื่อนคนนั้นคุณอยากให้เขาโดนตีเพื่อเอาพลังงานอะไรแบบนี้และพอน้องใช้ skill แล้วก็ตีธรรมดาเอาแล้วก็กด ulti เป็นการ buff ให้กับเพื่อนน้องจะช่วยอะไรคุณเบรกไม่ได้เลยฉะนั้นสมมุติว่าคุณต้องการจะเข้าไปทำ damage ใส่ศัตรูยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณอยากจะฆ่าพี่สวาหลอกมากๆแบบไม่ไหวแล้วแต่ว่าคุณมีปัญหาคือคุณไม่สามารถขัดขวางให้พี่แกไม่ออกท่าได้การที่คุณจะตัดสินใจถอดน้องออกแล้วไปใส่ตัวละครที่ช่วยเบรกได้เช่นคุณไปใส่เป็นตัวอาหลานถ้าคุณปั้นนะครับจริงๆตัวนี้เดี๋ยวมาทำคลิปแยกให้นะเก่งอยู่แต่ว่ามันแอบเล่นยากเพราะว่ามันเสียเลือดหรือเซอร์วอลอย่างเงี้ยการที่คุณไปใส่ตัวละครพวกนี้มันทำให้คุณเบรกได้เพราะว่าตีธรรมดาเบรกหนึ่ง slot skill เบรกสองสล็อตแล้วก็ตีมันก็เบรกได้แล้วก็เบรกหมู่ใช่ไหมครับมันทำให้บางครั้งเนี่ยใช่น้อง buff เอ ที เค ได้แต่บางครั้งคุณต้องการสกัดท่าต่างๆของศัตรูโดยการเบรกเขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำการเบรกเขาในระหว่างที่เขากำลัง action อะไรอยู่สักอย่างเนี่ย action ห้อยของเขา จะโดนลบทิ้งไปเลยครับ ซึ่งอันนี้มันดีมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเขาโดนเบรกพอดีแทนที่ท่าเขาจะออกมันจะไม่ออกเลย มันดีกว่าการที่เราเบรกเขาก่อนที่จะถึง turn ยกตัวอย่างเช่นศัตรูกำลังจะถึง turn และแล้วคุณไปเบรกเขาก่อน เขาก็จะมีการโดนหน่วง action ลงไปแค่เล็กน้อย แต่ว่าถ้ากรณีที่เราปล่อยให้เขาตีแล้วก่อนทีนึง แล้วเขาจะออกท่าต่อไปคุณค่อยเบรกเขาเนี่ยบางทีมันเป็นเบรกท่าใหญ่เขาได้ เขาก็โดนเลื่อน turn ออกไปไกลกว่าคุณรีบเบรกเลยทันทีเพราะถือว่าศัตรู action ไปแล้วนั่นเองนะครับฉะนั้นในหลาย ๆ กรณีเนี่ยถึงแม้ว่าตัว Tingyun เองจะเก่งมาก ๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณประสบปัญหาสกัดกั้นบอสไม่ได้ การใช้ตัวอื่นตอบโจทย์กว่าแน่ ๆ ครับ เพราะว่าน้องให้แต่ เอ ที เค แต่ถ้า damage คุณถมค่ามันตายได้สบาย หรือตัวละครหลักที่คุณนำไป buff มันทำ damage ได้หนักจน easy คำตอบคือน้องโคตรดี ฉะนั้นนำไปใช้ถูก condition ถ้าต้องการเบรกเอาตัวเบรกไปเถอะครับ แต่ว่าถ้าต้องการ damage เพิ่มเติม แล้วคุณตัวหลักตัวนั้นน่ะเบรกคนเดียวก็เพียงพอแล้วโอเค กรณีแบบเนี้ยไม่จำเป็นคุณใส่ตัว Tingyun ไป buff เอ ที เค ได้เลยครับ แล้วก็แถมให้อีกอันนึงเพิ่งเช็คมาสดๆร้อนๆเลย เพราะว่าเพิ่งแอบอัพตัวละครขึ้น แปดสิบ มาตัวมันบางเหลือเกิน ก็คือตัว passive อันนี้นะครับ มันสามารถนับค่ารีพลังงานได้ด้วยนะครับ ผมเช็คแล้วผมใส่สร้อยพลังงานที่บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ พอถึงเวลาเริ่ม turn เนี่ยผมได้พลังงาน หก หน่วยนะครับ ฉะนั้นอันนี้เข้าค่ารีพลังงานได้นะครับ แต่กว่าจะอัพได้คุณต้องปลดล็อก แปดสิบ ไง แพงชิบหาย สุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย